อ่ะ อ่ะ มาเร็วมากินข้าวกัน กินข้าวกันนะ กินข้าวกันนะ อ่าวันนี้ได้กล่องข้าวใหม่นะจ๊ะ กินลูกกิน กินด้วยกันสามัคคีกัน อ้าวอ้าวทำอะไร หางคอร์ดทำอะไรหางคอร์ด หางคอร์ดอย่าทำพี่ กินด้วยกันดีๆอ่ะคนหนึ่งมากินในถุงนี้ก็ได้อ่ะ มา คนหนึ่งมากินในถุงนี้มามามา มามานี่มากินนี่แล้ว อ่ะ กินในถุงก็ได้ลูกตาตาแป๋วมากินในถุงก็ได้อ่ะ กินในถุงอ่ะ ดูดูหางคอร์ดทุกคนดูหางคอร์ดหางคอร์ด หางคอร์ดทำพี่ตาน้อยทำไม หืม มาดูเวลากินข้าวจ้ะ เจ้าเจ้าหางคอร์ดนี้ถึงจะเป็นน้องก็จริงนะคะ ไม่กลัวพี่เลยนะจ๊ะ อ่ะกินกินกิน อ่ะตาหวานกินตรงนี้นะ อ่ะไปตาโตไปกินกับน้องตาหวานไป ตาโตกินกับน้องตาหวาน กินลูกกิน กินกันเร็วเดี๋ยวเอาให้กินนมด้วยเนาะกินข้าวก่อน ให้กินข้าวก่อนเดี๋ยวให้กินนมนะลูกนะ กินเยอะๆกินเยอะๆเออ กินเยอะๆกินเยอะๆกินให้อิ่มๆท้องป่องๆไปเลย ตาแป๋วทำไมอิ่มเร็วจังเลยหืม ตาโตกินเยอะๆนะ หางคอร์ดกินเยอะๆนะ ตาน้อยกินเยอะๆนะคะ ดูดูดูก่อนจ้ะ อย่าหวงกันกินด้วยกันสามัคคีกัน สามัคคีกลมเกลียวกันนะ นะ นะตาน้อยเอ้ยเลี้ยงน้องดีจังเลย ไหนยายดูตาก่อนไหนดูไหนดูสิหน้าเลอะไหมไหนดูสิไหนดูสิสะอาดไหมโอ้สะอาดไหมไหนหล่อไหมหล่อไหมดูสิหล่อไหมหล่อไหม หล่อไหมเฮ้ เจ้าตาแป๋วสีสวยนะคะตาแป๋ว ตาแป๋วสีสวย ดิ้ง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 เอาเต้นดิ้ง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 ติ้งติ้งตะลิงติ้งติ้ง เต้นแล้วเต้นเต้นเต้นโชว์เต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยติ้งติ้งจะลิงติ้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 งหางคอร์ดกินใหญ่เลยหางคอร์ดกินใหญ่เลย อ่ะกินเยอะเยอะกินเยอะเยอะหางคอร์ดกินเยอะเยอะ นี่แหละค่ะ กินเสร็จแล้วก็มาเล่น เล่นตาม กิ่งไม้กิ่งฟืนนี่ที่ยายตัดลงมา แล้วก็มา นั่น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 เห็นไหมคะ ดูท่าน่ารัก เอาควนควนควนเข้าไปควนเข้าไป ควนเข้าไป ควนเข้าไปควนเข้าไป นี่นานี่นา เย้ อิ่มแล้วแยกย้ายกันไปนะคะ อิ่มแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะ คนหนึ่งก็มาตรงนี้ คนโน้นก็ขึ้นไปตรงนั้น เอาละหางคอร์ดกินเยอะกับเพื่อนเลยค่ะทุกคนยังไม่อิ่มเลย หางคอร์ดบ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย ตาหวานก็ได้ตาหวานก็ได้ เป๋วก็โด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  เอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจ้ากัน บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้านายยกมือยกมือลูกบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า